คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง หมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะคะ อ่ะวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Lucky Neko นะทุกคนก็มากันในช่วงเวลา Jackpot Time เนาะหมกเป็นคนแจ้งเข้าไปเองนะรอบนี้ก็มี pg นะสี่เกมแล้วก็ พี พี สองเกมนะ อ่ะก็ รอบนี้ยังไม่ค่อยมีคนเล่นนะ อ่ารอบบ่ายก็มีคนเล่นค่อนข้างเยอะนะทุกคนเป็นช่วงต้นเดือนเนาะ เอ่อรู้สึกว่าจะมีคนถูกหวยด้วยนะเจ๊สวยนะเขาใบ้หวยไปในกลุ่มนี้นะเมื่อวาน อ่ะเจ๊แม่น้ำสวยนะทุกคน <laughs> ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่มนะคะหมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนด้านล่างเหมือนเดิมเลยนะโอเคถ้าพร้อมแล้วเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่านะทุกคนไป let's go อ่ะมาค่ะทุกคนทุนห้าร้อยบาทนะ จริงๆก็กะจะเล่นสักพันหนึ่งนะทุกคนแต่ว่า กักไว้ก่อนแล้วกันนะเอาห้าร้อยไปก่อนเนาะ วันนี้ได้ไม่ได้ก็ ไม่ซีเรียสนะทุกคนเพราะว่า ถูกหวย วันนี้ก็จะอารมณ์ดีนิดนึงนะทุกคนเพราะว่า ซื้อมาสิบงวดไม่ถูกสิบงวดนะ ก็ไม่ได้ถูกเยอะมากมายนะทุกคนก็ห้าสิบบาท <laughs> อ่ะก็ยังดีกว่าไม่ถูกแล้วนะ รู้สึกว่าจะไม่ได้ตามเลขเจ๊สวยนะทุกคนในกลุ่มอ่ะเจ๊สวยเขาให้เลขไว้ สามเจ็ดเนาะมีคนตามอยู่นะถูกด้วย อือหือไอ้เหี้ยไม่มีตัวคูณ อือหือเพิ่งมาตัวคูณสวย อือหือ ช็อตอย่างนี้นี่ไม่มีตัวคูณมา กอง กองช่องแรก อือหือ อื้อหือเกลืออยู่นะ เกลืออยู่นะ scatter ก็ไม่ได้ลุ้นเลย ต้องลองเสี่ยง bet สี่สิบดูนะทุกคน ถ้า bet ยี่สิบไม่จ่าย อื้อหือ เจ โอ้โห พัด เค โอ้โห เค ไม่มีตัวคูณอีกแล้ว ช็อตสวยๆ ตัวคูณไม่มี โอ้โห ไม่ว่าจะ bet ไหนก็ไม่จ่าย ให้ตายเถอะ จอร์ด โอ้โห เหลือสองร้อย เหลือร้อยเดียว คูณสอง สองร้อยสี่สิบ อื้อหือ อื้อหือ อะไรวะน่ะ อะไรของมันวะน่ะ อะไรของเขาวะน่ะ งงเลย ไม่ต้องลงต้องลุ้นอะไรทั้งนั้นนะ เข้าเลย สวย มาเบสสี่สิบ เท่าไหร่ เก็บตัวคูณ เอ ช่องแรก สวย พัด อื้อหือ อื้อหือนั่นแหละคูณสิบพันสี่ เคอื้อหือยังได้อยู่เค โอ้โห อื้อหือเขาปั้นไอ้เหี้ย โอ้โห เขาปั้น สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง พอแล้วนะทุกคน ก็คือ พอเลยสองพันสี่เอาแล้ว ก็ทุนห้าร้อยนะทุกคนได้สองพันสี่ก็ถือว่ากำไรอยู่นะ ก็นิดหน่อยก็เอานะทุกคนเพราะว่า เราก็ถูกหวยมาด้วยนะ เอาแค่นี้ก็พอ โอเคก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ หมกก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย